สบายดีและสวัสดีเด้อ เอฟ ซี ของลุงใหญ่เนาะมาพบมาพ้อก็ขอทักทายสบายดีเนาะอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงใหญ่อีกแล้วพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจหลายๆเนาะที่ให้เกียรติติดตามช่องลุงใหญ่ Channel พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่ได้มาหาคลิปให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมกันเนาะอ่าวันนี้ลุงใหญ่ก็เข้ามาตั้งเฮือนน้องพรอีกแล้วพี่น้องเนาะเข้ามาเพื่อไถ่ถามเรื่องราวข่าวๆเนาะ เห็น เอฟ ซี เพิ่นมาพี่น้องเนาะเฮาก็ได้เข้ามาถามเรื่องราวข่าวๆเนาะมีปัญหาของใจอ่ะมาถามนำกันเลยพี่น้องเนาะไปสัมภาษณ์น้องเพิ่นเลยลูกชายสะพรเพิ่นพี่น้องเนาะโดยโดยโดยสวัสดีว่าซื่ออ่าเฮาก็ได้เข้ามาทางเฮือนสะพรเนาะได้มาสัมภาษณ์เพิ่นเพราะว่าเฮาก็ได้เห็นเนาะ
เจ้าสบายดีสบายดี เจ้า
เอฟ ซี เพิ่นมาเล่นนำเฮาก็มาบ่ทัน
เจ้าเจ้าถือว่ามาถามข่าวเพิ่นมื้อนี้เนาะ
โดยก็ได้มา โดยมาถามข่าวสาวพรเนาะพี่น้องได้เข้ามาอีก
เจ้าเจ้าเจ้า
เข้ามานำกันหลายคนเนาะ
เจ้า
โดยสบายดีว่าพองลุงจันทร์เนาะอ่าเข้ามาเลยพี่น้องเข้ามาสอบถามกัน
ซานสะโพดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโดยสบายด
ตึบ โดยเนาะ
สบายดี
ีสะโพดเนาะ
พี่น้องอ่า
นี่ก็มาหาเพิ่นเนาะ
ก็ แม่นก็คือสิได้ฮู้เลยเนาะก็บ่แนะนำตัวก็ฮู้เลยเนาะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ติดตามอยู่แล้ว
แม่
<laughs> ก็คือว่า
มาหากันมาได้จักเทื่อแล้วนี่แต่ละคนนี่
เออโอ้ยข่อยลายเลยได้ข่อยนะ
หลายเทื่ออยู่บ่
เออจนว่าเกรงใจน้องเพิ่นอยู่แล้ว <laughs> หากได้เฮาบัดนี้ก็เฮาคาดว่าจำเป็นก็แม่นนะเฮาก็อยากมาถามเรื่องข่าวๆน้องเพิ่นเนาะ
โอ
ก็อยากฮู้ข่าวๆน้องเพิ่นก็
้
เอ้ยอยากฮู้พี่น้องเนาะอ่าทางเฮาก็เกรงใจน้องเพิ่นอยู่หากจำเป็นต้องได้มามื้อนี้เนาะถ้าบ่มามันก็อยู่บ่ได้พี่น้องอยากฮู้นี่
เลยมาอีกเนาะ
นอนก็บ่หลับมันบ่คืนนี่
<laughs> นอนก็บ่หลับพี่น้องเนาะอ่าเอาได้เห็นนำเคสอื่นเพิ่นเออจากจากข่าวดีข่าวหยังก็ยังสิถามไปพร้อมกันเนาะ
ได้ยินว่าเพิ่นข่าวดีบ่จังได
โดย
เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็นั่งอยู่ตัวหน้าเฮาแล้วเฮาก็จะได้ถามจากปากน้องเพิ่นเลยเนาะอันว่าก็เฮาก็ได้เบิ่งนำเคสอื่นเนาะก็ เอฟ ซี บ่หรือว่าผู้คนฮู้ใจที่มาหาน้องพรนะ
เอฟซี
อ๋อ
โอ้เป็น เอฟ ซีเนาะ
เป็นเอฟซี
โดย
เอฟ ซี
โดย
เอฟ ซี นี่มาทางไสนี่
มาแต่อันนั้น
มาแต่ประ
ชัยภูมิบ่
โอ้มาแต่ชัยภูมิอยู่ไทย
โดย
อ๋อ
ประเทศไทยเนาะ
เนี่ยเนาะ
แม่น
ไทย
ประเทศไทยพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องทางประเทศเพื่อนบ้านเฮาเนาะได้มาเยี่ยมยามทางสาวพรเพิ่น
ถือว่า เอฟ ซี เพิ่นมาเล่นน้ำเนาะ
โดยเอฟซีเพิ่นมาเล่นนำพี่น้อง
โดย
มาดินอยู่ไปหอดเฮือนหอดซานเนาะ
อ่าทางเฮา อ๋อ
โดย
เพิ่นมาจากมื้อนะ
เพิ่นมามื้อเดียวนี่แหละแล้วก็มื้อนี้เพิ่นกลับเด้อมาวัด
โอ
อ๋อมาวานนี่เนาะ
้
โดย
โอ้มาเมื่อวานนี่แต่ว่ากลับแล้ว
อ๋อ
โดย
โดยโดยโดย
โอ้เพิ่นกลับมื้อเช้านี่บ่สาวพร
แม่น
กับมื้อเช้านี้เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ไปนอนบ้านพักเนาะ
แม่น
อื
เพิ่นมาหลายคนบ่สะพร
ม
ห้าคน
ห้าคน
โอ้ห้าคน
ห้าคน
อ๋อ
เอาบ่ว่าเนาะสะพรเพิ่นเป็นคนดังเด้
อืม
<laughs> ซีมาลินนำ
<laughs>
ถ้าสิมาเป็น
ซีมาลินนำ
พายผู้ว่าก็บ่แม่นต้องหาคนนะ
แม่น
เนาะสาวพร
เออเพิ่นมาเยี่ยมมา
บ่แม่นแล้ว
ยันว่า
ยาม
บ่แม่นแล้วว่านะ
มา ยันว่ามาให้สะพรเลือกบนหานะ
บ่แม่น
<laughs>
เอฟ ซี มา
เอ
เพิ่นอยาก
อ
เนาะ
มาเห็นมานี่ซื่อๆ
เออ
มี
แล้ว
แบบว่า
แต่ว่าเพิ่นนี่อยากมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านสะพรเนาะ
เออ
แม่น
เออ
มาลิ้นมาเคยซื่อๆเนาะสะพรเนาะ
แม่น
ก็วันนี้เพิ่นก็เห็นแต่ในคลิปเนาะว่าง่ายๆเพิ่น
แม่น
แม่น
ก็เลยอยากมาดินมาเยี่ยมมายามมันนะเนาะ
อืม
แม่น
ตอนมาหาเวที่
มันก็บ่ได้มีแบบพิเศษหยังดอกเนาะ
บ่มี
อ่าย้านว่าเนาะเราก็ข้องใจอยู่เราก็จะมาถาม <laughs> เพราะว่าทาง
แม่นเนาะ
เอฟ ซี เราก็ถามเข้ามาหลายคือกันเนาะ
โอ้ยเพิ่นว่าแม่นดีบ่ว่าสะพรมีผู้บ่าวเพิ่นว่าเนาะ
โอ้ <laughs> แม่นแม่นว่ามา
ยังบ่มียังโสดคือเก่าอะนะ
เออบ่แม่นเนาะ
คือว่าเห็นมา
คือว่า
เออ
ฮอดเฮือนฮอดซ่านน่ะนะ
อยากมาเบิ่งให้รู้จักซื่อๆ
เออ
เอฟซี
เออ
นี่แหล้ว
แบบว่าเราก็
เอฟซีเนาะสะพรเนาะ
แม่น
นับถือเพิ่นแบบ
ต่อไปก็บ่แน่เนาะสาวพรเนาะ
<laughs>
บัดนี้ เอฟ ซี บัดหน้าสิแม่นคนฮู้ใจก็มีเนาะ
แม่น
อาจสิแม่น
อืม อืมก็คุยไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันแต่
แม่น
แต่ละมื้อแต่นั่นก็คงแบบว่าเข้ามาคุยกับน้องหลายอยู่บ่
หลาย
โอ้มันก็หลายคนเนาะ
หลายคนแต่แต่บ่มีเวลาคุยกับเพิ่นนั่นแหละ
แม่น โดยโดยแต่ว่ายังน้องก็ลงเอยกับคนใดคนหนึ่งแล้วบ่
ยัง
ยังเนาะ
ยังได้เรื่อยๆยังคุยอยู่
เอออ่าพี่น้องยังมีโอกาสเนาะ
แต่นี่แต่ แม่นแต่ก็ยังเป็นโสดคือเก่าเนาะ
โสดคือเก่า
แม่น
เออ
อ่า
โสดคือเก่า
ยังคุยดูใจกันอยู่เนาะสะพรเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ยังดูอยู่
เอ่อแบบตอนนี้ก็ยังแบบว่าบ่ได้มอบใจให้คนใดคนหนึ่งเนาะ
ยัง
เออแบบว่ายินดีต้อนรับกับทุกคน
แม่น
แม่นอ่าพี่น้องเนาะทาง เอฟ ซี ทางเฮาก็
เนาะ
หายของใจเนาะทางทีมงานก็หายของใจคือกัน
แม่น <laughs> ใจกัน
<laughs> เพราะว่าทางเฮาเออแม่นแม่นแม่น
เพราะว่าเราได้ถามจากสะพรตัวจริงเนี่ยเนาะ
เจ้า
แม่น
ได้ถามเพิ่นเรื่องราวของเพิ่นเนาะเพราะว่า
อ่าได้ถามเรื่องราวกับเพิ่นแล้วพี่น้อง
ก็มีหลายคนได้เนาะปึกมาบ่เห็นโอ้
แม่นพี่น้องเนาะ
แฟนสะพรบ่มาลิ้นมาอานานั่นฮอดบ้านฮอดบ้านฮอดเฮือนเนาะ
แม่น บ่ว่าแต่ เอฟ ซี ของเฮาแล้วแต่เฮายังตกใจเนาะ
เออแม่น
แม่
<laughs> เข้าไปเบิ่งโอ้ยเออ
เพิ่นได้ข่าวดีเพิ่นก็บ่บอกบ่ว่าเนาะ
ยังบ่ฮอดถ้าได้
นั่นแหละ
แม่
ข่าวดีโว้ยบอกแล้ว
แม่นเนาะ
เพิ่นว่ายังบ่ทันมีเพิ่นว่าเนาะ
แม่นแม่นเพิ่นยังบ่มีพี่น้องอ่ายังมีลุ้นอยู่เนาะ
แต่ว่าเพิ่น
มาแต่ว่าไผอยากพูดคุยติดต่อกับสะพรก็คือเก่าเนาะ
โดย
เข้ามาคือเก่าพี่น้องเนาะ
สามารถ
อ่า
หาได้เนาะ
โดยโดยโดยเข้ามาติดต่อกับน้องเพิ่นก็พูดคุยกันคือเก่า
ก็เพิ่นก็ได้บอกล่วงหน้าอยู่บ่เพิ่นสิมานี่นี่ว่าได
เพิ่นบ่ได้บอกแล้วแต่ว่าเพิ่นเว้าว่าล่วงหน้าตะกี้เพิ่นว่าเดือนตุลาพู้นเพิ่นสิมา
โอ
โอ้
เป็นเดือนสิบพุ่นเนาะเพิ่นว่าสิมาเนาะ
้
แม่น
อาๆๆ
บัดได้ผัดมาปุ๊บปั๊บเลย
แม่นแบบโทรบ้อกว่าเอ้ยอ้ายสิมาวันเสาร์เด้อว่ะ
โอ
โอ้วันเสาร์ก็บ่อื่นนี่แล้ว
เอ
โอ
คิดในใจ้อะนะว่ะ
อเออ
แต่ว่า
แล้วว่าโอ้ยว่ามื้อละสิมาแท้บ่กินเนี่ย
<laughs> ย้านย้านแบบว่าเพิ่นมาหันมานี่มันใกล้แล้วเพิ่นก็เลยแวะเข้ามาเนาะ
บอกยังแม่นอยู่
เออย้านแบบนั้นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็
ยันว่ามันใกล้แล้วเพิ่นก็เลยมาหาเลยก็มีเนาะ
เออเออย้านเพิ่นว่ามาธุระเพิ่นแถวใกล้นี้แล้วเพิ่นก็แวะเข้ามาเยี่ยมยามเลย
แม่นอาจจะแม่น
เนาะอ่า
เพราะว่านัดกันนี่เป็นเดือนเพิ่นบัดมาก่อนนี่เนาะก็ตกใจคือกันแม่นบ่
ตกใจแล้วบู้
แม่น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 
ก็บ่ฮู้ว่าสิอ่ารับได้ใดได้เนาะมาปุบปับโลดเนาะ
แม่น
อืม
แม่น
โดย
ก็คือมันก็บ่แม่นแบบว่าอันคนพิเศษหยังเนาะ
แม่น
เออก็คือว่าเพิ่นก็ได้ เว้าออกมาแล้วพี่น้องเนาะก็คือว่า เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ทั่วไปเนาะ
แม่น
แม่นพี่น้องเนาะอ่าทางเฮาก็หายข้องใจทาง เอฟ ซี เฮาก็ยังมีรุ่นพี่น้องเนาะก็อ่าติดต่อเข้ามาอีกคือเก่าพี่น้องเนาะสาวพรเพิ่นยังบ่ได้ปิด
ถ้าว่าสนใจเพิ่นก็ติดต่อเพิ่นได้ล้มเพิ่นได้คือเก่าเนาะ
เด้
ยันว่านะมี
อเออ
เอฟ ซี มาเนี่ยยันเพิ่นปิดหั้นนะ
เออนั่นแหละทางเฮาก็
ยัง
เออ
คือแนวนั้นแหละว่า
ยังโดดอยู่
ก็เลยจะได้มาถามมัน
เออ
เนาะ
จังนั้นว่าโอ้ปิดคลิปเด้อเด้อว่ามีคนถูกใจแล้ว
ถามข้าวถามข้าวกันเบิ่ง
ยัง
ว่าเนาะ
ชวนชวนหลายมันสิแบบนั้นเนาะ
แม่นส่วนหลายมาหาแหละ
อ่าชวนหลายแบบว่าเออมาหาเลยสิปิดคลิปไปสินะ
แม่
อันนี้ยังดน <laughs> ยังอยาก
เออ
ไป
คุยไปดนๆแน่
ว่า
เออโดยโดยโดย
ไปหาสะพอนก่อนว่ายันเพิ่นปิดคลิปหนีได้ว่าเนาะ
เอออย่าเพิ่นปิดคลิปอืม อย่างน้อยเฮาก็ได้ฮู้เรื่องราวจากปากเพิ่นเองเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮาก็ได้เข้ามาหาแล้วพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
ใครกลัวเฮาสิข้องใจอยู่
แม่น
ดีกว่าสงสัยอยู่ทางนอกเนาะ
แม่น แม่นแม่นสงสัยทางนอกมันเออมีแต่ว่าโอ้ย
เอ อ
มาหาเลยอ่าคือว่าสาวพรสิปิดคลิปซั่นเนาะอันนี้ก็บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
ยังบ่ปิดง่ายดอก
ยังบ่ปิดยังคือเก่า
ยังอยากคุยไปดนๆอยู่
โดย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 
ก็ยังยังโสดอยู่คือเก่าเนาะสะพร
โดยยังโสด
โดย
เนาะไป
อยู่
หากสะพรยังใช้เฟซอันเก่าอยู่บ่
ต้องการนั่นลงเพิ่นก็
เป็นเก่าแน่
อ่าปิดอันเก่าพี่น้องเนาะอ่า
โอ้เฟซอันเก่าเนาะ
โดย
ติดต่อมาทางน้องเพิ่นคือเก่าเนาะ เพราะว่าทางเพิ่นก็ยังคือเก่าพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ได้แบบว่าเพิ่นมากับแบบ เอฟ ซี เนาะมาเยี่ยมมายาม
โดยโดย
โดยเพิ่นก็บ่ได้มีแบบว่าคนพิเศษหยังดอกก็ยังคือเก่าเพิ่นก็ยังคบหากันกับทุกคนเนาะ
โดย
โดยอ่าพี่น้องก็คือเก่าพี่น้อง
นี่จ้าอยากโทรมาล้มเพิ่นก็ล้มเพิ่นได้คือเก่าเนาะ
คือเก่า <laughs> เออ
บ่ย่านก็ได้ว่าเพิ่นมีเจ้าของเนาะ
แม่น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 
แม่น
บางทีมันเห็นแต่บางคนก็บ่กล้าโทรมาล้มเนาะ
แม่นแล้ว
แม่นแน่นอนเห็น
แม่นโอ้ยเพิ่นมีเจ้าของแล้วเพราะว่านะ
อ่าผมมาเนี่ยเนาะ
แม่น
แม่น
แต่ว่าเพิ่นก็บ่แม่นเจ้าของเนาะแต่ว่าเป็น
อืม
เอฟ ซี เนาะ
เอฟ
โดย
เว้าง่ายๆเพิ่นก็ติดตามทางอาณาอาณาช่องแต่ละช่องเนาะเกี่ยวกับสะพรเนาะ
ซี แม่น โดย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 เพิ่นก็เข้าไปเบิ่ง
เพิ่นก็เลยอยากรู้อยากเห็น
อ่าเพิ่นก็เข้ามา
แม่น แม่นเพิ่นก็เลยมาหาฮอดเฮือนเลยเพิ่นว่าเนาะ
เยี่ยมยามสาวพรเพิ่น โดย
แม่น
บางที เอฟ ซี แต่ละช่องเนาะเข้าไปเบิ่งในช่องที่เพิ่นถ่ายลงเนาะเพิ่นก็สิเข้าใจผิดว่าโอ้น้องพรมีแล้วซั่นเนาะ
แม่น
ยังบ่เข้าใจเนาะ
ก็เฮา โดยทั้งเฮาแต่ละช่องก็มาแก้ข่าวให้บัดเนาะ
แม่น
มาถามเรื่องราวเกี่ยวกับน้องพรเพิ่นมานี่เนาะ เอฟ ซี ของเฮาก็สิได้ฮู้แล้ว
เพราะว่าก็เห็นเพิ่นคอมเมนต์มาหลายเนาะ
แม่น
ว่าแฟนสะพรบ่เพิ่นว่าเนาะ เฮาก็ตอบบ่บาดบ่ไหวคือกันเนาะ
<laughs> แม่นแม่นแม่น
แม่น
ยังบ่มี
เออแต่ว่าก็มาถามเพื่อ
เอ่อบ่แม่นเนาะ
แม่
อ่าพี่น้องเนาะ
ให้ของใจ
อ่า
ว่าสิตอบแทนสะพรก็บ่ได้เนาะ
น้อง แม่นแม่น
แม่
ต้องมาถามสะพรตัวจริงเลยมื้อ
พอ <laughs>
แม่นคันสิตอบว่าเออบ่แม่นผู้บ่าวเพิ่นได้ก็บ่
นี้แม่น แม่น
บ่ได้แล้วพี่น้อง
ได้อีกเนาะ
แม่น
ผิดเพิ่นได้เออเออมา
แม่นต้องมาถามตัวเพิ่นโลดแม่นบ่
<laughs> มาถาม
เจ้า
ว่าแม่นความจริงหรือบ่แม่นเนาะ
เพิ่น เออแม่นแม่นพี่น้อง
แม่น
เจ้าแม่
อ่าเฮาก็ได้มาถามเนาะ ได้ยินจากปากสาวพรแล้วพี่น้องเนาะอ่ะสบายใจได้
ผู้ที่จีบเพิ่นก็
บ่ต้องกังวลเนาะพี่น้อง
เด้อ
จีบเลยเนาะ
จีบเลยคือเก่าเนาะ
บางคนก็ย่านก็มีได้เนาะ
โน
เห็นมาแบบนั้นแม่นบ่
นะบอกว่า
เจ้า
กล้าจีบได้เนาะ
อืมแต่ทางเฮายังตกใจ
แต่บัดนี้ก็บ่ต้องย้านเนาะพี่น้อง เอฟ ซี
<laughs> เข้ามา
จีบลมได้
เด้อเข้ามาคือเก่า
ลมได้คือเก่า
คนที่มีใจให้เราก็คงสินอนหลับอยู่ดอก
พี่น้องเนาะ
ก็สิมีกำลังใจอยู่แม่นบ่
ก็มีหลายคนแน่เนาะแม่นบ่
เออแม่นแม่นแม่น
แม่น
เออ
เออ
บางคนก็โอ้ยอกหักแล้วเพราะว่าเนาะ
แม่น
อืม
แม่นผู้ที่
บาง
เรามามื้อวานเพิ่นมาวานนี่บ่
อันว่า
แม่เพิ่นมาก็
มาวาน
เมื่อวานนี้เนาะ
สิเที่ยงแล้วเพิ่นว่า
เพิ่นอาจสิกระซับกระส่ายคนที่มีใจให้เพิ่นนะ
<laughs> นอนบ่หลับเมื่อคืนบ่
แม่น
แต่เฮาคันบ่แม่นคนนั้นนั่นยังนอนบ่หลับคือกันเนาะ
เออแม่นแม่น แม่นแต่เฮาก็ยังนอนบ่หลับโอ้ยแล้วแล้วบาดเดียวเออพอดีกาเลยหายของใจเลยเนาะ
แม่น แม่นต้องได้มาถามเพิ่นก่อน โดย
ขนาดมื้อนี้ว่าฝนตกได้นี่
ยังลุยมาแม่นบ่
ฝนเออยังมา
ฝนตกก็ได้แขกแน่เนาะ
เออเออฝนตกก็ยังพากันเคกเข้ามามื้อนี้เนาะ
แม่นอยู่
แม่นเพื่ออยากรู้อยากเห็นนั่นแหละว่าง่ายๆเนาะ
เพราะว่าอยากเอออยากรู้อยากเห็นให้มันกระจ่างเนาะเพราะว่าถ้าเฮาได้เบิ่งนำคลิปคนอื่นก็คือบ่คือเฮาถามเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าเฮา
คือเราถามเองว่าซั่นซะ
เออเฮาได้ถามแล้วก็จากปากน้องเพิ่นเรียบร้อยเพิ่นก็ว่า เอฟ ซี เนาะ
โดย
เลยอ่า
เนาะคือเอฟ ซี ทางอันนะช่องสาวบุญมาเนาะอยากโทรมาลมเพิ่นก็ลมได้เนาะ
เออ คือเก่า
โดย
เพราะว่า
เนาะ
ได้คือเก่า
แม่นเพิ่นยังเป็นโสดเพิ่น
เอ ออ่า
ก็
ว่าเนาะ
โสดโสดพี่น้องอ่ะเพิ่นก็ยังบ่ได้ลงเอยกับคนใดคนหนึ่งเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเนาะอาจจะเข้าใจผิดเด้อพี่น้องเด้อ
ก็คือว่าแหล้วเนาะ คันว่าล่มก็เพิ่นก็หากะล่มนี่เนาะ
โดย
คันว่าเพิ่นสิตัดสินใจว่าคบผู้ใดผู้หนึ่งก็อยากอ่าตัดสินใจก็ยากแน่เนาะเพ่ราะ
แม นแม่น
อยากใช้
ว่าหากะ
แม่น
เวลาแหน่
ล่มเนาะ
ใช้เวลาเนาะเพราะว่าหนึ่งมาเฮาก็บ่ได้ใกล้กันชิดนะเนาะแบบว่าคนละประเทศว่าง่ายซะเฮาก็ยังบ่ฮู้นิสัยใจคอกันเนาะ
แล้วเนาะ แม่น แม่น แม่น
ทั้งเทื่อเพิ่นก็สิบ่ไว้ใจเฮาคือกัน
แม่นแล้ว
เออเฮาก็ก็เบิ่งกันไปก่อนเนาะ
เฮาก็บ่ไว้ใจเพิ่นคือกันแน่เนาะ
เออแม่นแม่นแม่น
โดย
แม่นคนเฮามันอยู่ไกลกันเด้
แม่น แม่นขนาดเฮาว่าอยู่นำกันก็ยังบ่อยากเชื่อใจกันเลยเนาะ
แม่น
<laughs> ภาษายังคนละประเทศพี่น้องเนาะอาให้เข้าใจน้องเพิ่นเนาะ
จ้า
อ่าให้เข้าใจน้องเพิ่นโดยโดยโดยน้อง
เข้าใจเนาะเพิ่นเนาะ
ขออนุญาตถามความรู้สึกทางน้องเพิ่นแหละที่มี
เพิ่นก็
เอฟ ซี มาเยี่ยมยามถึงเฮือนได้มีความรู้สึกแบบใด
เออ
อ่าก็ดีใจแล้วเนาะเพิ่นข้ามมาแต่
เออเนาะ
โอ
คุ
แม่น
้
เพื่อสิมาฮอดบ้านเฮาเนาะ
เนาะ แม่นแม่นแม่น้แม่น
โอ
ก็ดีใจแหล้ว
ที่ผ่านมาก็บ่เคยมี
อ๋อ
เอฟ ซี จักเทื่อเนาะมาหาเนาะ
แม่น
อ๋อ
โอ้ถือเป็นครั้งแรกแม่นบ่
<laughs> ครั้งแรกแม่นนะ
อ๋อ
โอ้ถือว่าดีใจหลายเนาะที่เพิ่น
เออก็
ใจ
มาเยี่ยมมายามเฮาถึงบ้านถึงเฮือน
คิดแบบ แม่นก็เพิ่นคิดฮอดคิดถึงเฮาเนาะ
โดย
ว่าเป็นใหญ่เฮาเพิ่นก็เออ
เพิ่นก็ยังว่าเห็นเฮากับเพิ่นก็ยังอยากมาหาเนาะ
อ่าข้ามน้ำข้าม
โดย
แต่ว่าถ้ามีอยากมาหาอีกนี่สะพอดนี่ก็สิรับอยู่บ่
ทะเลมาเด้พี่น้อง
อ้าวก็สิเป็นหยังเนาะก็รับได้ตลอดแหล้วเพิ่นยังมาก็มาทุกคน
เออทุก ทุกคนเนาะ
บางทีแบบว่าเพิ่นอยากมาหาอีกแบบนี้เนาะ
แม่น อืม
มันมีหลาย เอฟ ซี ได้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
อยากมาก็มาได้
เพราะว่าหลายหลายซอก
เออมาได้
อ่า
เด้
ต้อนรับเสมอ
อืม
สา
นะ
อืม
พรก็ยินดีต้อนรับเนาะพี่น้อง
<laughs> แต่ว่าเนี่ยเพิ่นก็
ถือว่าว่าอีกทีทางใดเนาะสะพรเนาะถือว่าอยากมาลิ้นมาเที่ยว
โดย
มาเยี่ยมยามก็ยินดีต้อนรับเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
เพราะว่า แต่ เอฟ ซี ของช่องทานใดก็ตามเนาะ
โดย
โอ้อยากไปดินเที่ยวบ้านสะพรนี่ก็ยินดีพี่น้องแหม
ยินดี
ยินดีพี่น้องอ่า
ยินดีให้มาให้เที่ยว
แต่ว่ามาก็ต้องบอกเพิ่นล่วงๆหน้าก่อนได้เนาะ
อืม
แม่
แม่น
โดยบางทีมาผัดบ่พ้อเพิ่นก็มีได้เนาะ
แม่นได้ว่าไปหน้าจักอยู่ไสเพราะว่ามา
แม่นแม่นแม่น อ่า
แม่นถึกช่วงเพิ่นไปหน้าผันหาเพิ่นบ่เห็นได้ว่าเพิ่นอ่าลบหน้าก็บ่ได้ได้เนาะ
หาเพิ่นโอ้ แม่น
แม่น
แม่นต้องโทรมาบอกเพิ่นก่อนเนาะ
แม่นนะ
ก่อนสิมาหาเพิ่นเนาะ
โดย
ถ้าได้พูดได้คุยกับเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่าได้ติดต่อกับเพิ่นก็ให้โทรมาบอกก่อนจังมาเนาะ
โดย
ถ้าติดต่อทางน้องเพิ่นบ่ได้ก็ให้ติดต่อทางช่องทางเฮาเนาะแล้วก็หาทางเฮาก็
แม่นติดต่อมาทางช่องก็ได้เนาะ
โดยโดยทางช่องของทีมงานเฮาที่ได้มาถ่ายทำน้องเพิ่นเนาะ
โดย
ทางเฮาก็สิเป็นธุระให้แบบว่าไปแล่นให้ซะนะแบบว่าไปรับไปมาเบิ่งเนาะเพราะว่าเฮาสิมาแบบจู่โจมนี่ก็บ่ได้เด้อพี่น้อง
ลำบากอีกแล้วจักอีหยังอยู่หยังเอา
ลำบากอีกเออจักเป็นหยังเป็นหยัง
แม่นเนาะ ลำบากได้เนาะ
มาเทื่อสาวพรบ่อยู่แล้วเนาะ
โอ้ยโอ้หิวข้าวแล้วมา
เฮาเออเฮากับคนชาวไร่ชาวนาพี่น้องบ่ได้คอยอยู่บ้านเนาะ
แม่
ออกไปไร่ไปนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วชีวิตของชาวนาพี่น้องเออถ้าเฮาสิมาแบบนั่นก็สิบ่พอได้พี่น้องเอ้ยหิวข้าวได้
โดย
ผู้มาก่อนก็อย่าเผาหลาบแน่เนาะ
<laughs> แม่นแม่น
แม่น
แม่นบางทีไปแล้วโอ้ยบ่คิดจากเมื่ออีกแล้ววันนี้ก็มีเนาะบางคนเนาะ
เอ อแม่
แม่นเด้
โดยผู้บ่ทันมาก็อยากมาคือเพิ่นว่าแน่เนาะ
อ่า อ่า อ่าเข้ามาพี่น้องเนาะสาวพรยังยินดีต้อนรับอยู่เนาะ
โดย
เอฟ ซี ของเฮาอ่ายังมีหวังอยู่โอ้ยแต่กี้นั่นนอนก็บ่อยากหลับ
มาถามเบิ่งให้บ่
<laughs> ได้ เอ่อมาถามเมืองให้อ่าบัดนี้ก็หายของใจแล้ว
ถือว่าหายของใจได้เนาะ
อ่า อ่าทาง เอฟซี
แม่น
ทางเฮาหายของใจนำกันบัดนี้
อ่ะมาฮอดนี่ก็รบกวนเวลาสะพรโดนแน่เนาะ
เออเฮาก็ได้โอ้ลมกับเพิ่นฮู้เรื่องเนี่ยเนาะ
โดย ก็ แม่นเฮาก็มาถามข่าวถามข่าวเนาะคือได้ยินข่าวยินข่าวว่า
อืม
เอฟ ซี เพิ่นมาเนาะเพิ่นก็
โดยโดย
ได้เว้าว่าเป็น เอฟ ซี เนาะ
โดย
โดย
ที่มาจากทางฝั่งไทยพู้นแหละเนาะ
โดย
โดย
โดยอ่ะมื้อนี้ก็
ก็ทางเอฟ ซี ก็หายของใจได้เนาะ
แม่น
เออ
จะทางทีมงานของพวกเฮาก็สิได้ถือโอกาสนี้ลาทางสาวพรเลยเนาะ
โดยโดยโดย
โดยเจ้าสบายด
โดยสีบายด
สบายดี
ีอ่าพี่น้องเนาะเฮาก็ได้โอ้ลมกับสาวพรเป็นที่เรียบร้อยเนาะที่ เอฟ ซี เพิ่นมาหาก็คือสิหายของใจเลยพี่น้องเนาะเฮาก็ได้ฮู้ได้ทราบนำกันนะสุดท้ายนี่บ่มีหยังพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ของเฮาก็ได้ติดต่อทางน้องพรคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้ออะขอให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยสร้างลูกปุกขึ้นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะอ่ะอยู่ดีมีแฮงมั่นยืนมั่นยืนพี่น้องกล่าวคำว่าสำบายดี